สวัสดีค่ะนะคะคุณครูชื่อคุณครูรัติการผาแก้วนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูรินนะคะแน่นอนค่ะเจอครูวันนี้วิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะวันนี้ครูหยิบเอาหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะอวัยวะภายนอกอ๋อมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะในเรื่องของอวัยวะภายนอกนะคะที่เราจะเรียนกันวันนี้มีอยู่สองกิจกรรมเนาะเป็นกิจกรรมแรกนะคะเป็นเรื่องของลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอกนะคะ กิจกรรมที่สองก็จะเป็นในเรื่องของวิธีดูแลอวัยวะภายนอกนะคะ ชั่วโมงนี้ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของลักษณะและก็หน้าที่กันไปก่อนนะคะไปดูกันนะเขาบอกร่างกายของคนเรานะคะจะประกอบไปด้วยอวัยวะภายนอกเนาะที่สามารถมองเห็นได้แล้วก็จับต้องได้นะเช่นตาหูจมูกปากเป็นต้นเนาะ อวัยวะภายนอกนะมีส่วนที่สำคัญเนาะช่วยในการ นะรู้สิ่งต่างๆนะคะไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ นะมีเส้นผมมีตามีจมูกมีหูมีปากนะคอนะผิวหนังแขนมือนิ้วมือเนาะขาแล้วก็เท้าแล้วก็นิ้วเท้านะคะมาดูอวัยวะแรกนะคะอวัยวะเส้นผมเนาะเส้นผมนะมีลักษณะเป็นเส้นๆนะสีดำหรือน้ำตาลนะขึ้นปกคลุมที่ศีรษะนะคะเส้นผมเนี่ยช่วยรองรับการกระแทกเพื่อไม่ให้ศีรษะได้รับอันตรายนะคะ ต่อไปตานะคะตามีสองข้างนะลูกตาของเรามีทั้งตาขาวแล้วก็ตาดำนะโดยมีขนตาอยู่นะตรงขอบบนแล้วก็ขอบล่างนะตานะจะช่วยในการมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะ ต่อไปจมูกนะคะจมูกมีลักษณะคล้ายๆกับผลชมพู่นะคะอยู่ตรงกลางใบหน้านะคะอยู่ระหว่างตาสองข้างของเรานะคะนักเรียนนะจมูกมีหน้าที่ช่วยในการหายใจแล้วก็สูดดมกลิ่นต่างๆนะ ต่อไปหูนะคะหู หูนะคะ มีลักษณะเป็นไงคะ นักเรียนลองจับดูหูตัวเองเลยนะนักเรียนหูนะคะมีกระดูกอ่อนอยู่นะซึ่งสามารถพับได้นะคะซึ่งสามารถพับได้หูมีหน้าที่ช่วยในการให้ได้ยินเสียงต่างๆเนาะ ต่อไปปากนะคะปากมีลักษณะเป็นเนื้อสีแดงอมชมพูนะคะประกบกันอยู่เนาะ ปากก็จะเป็นส่วนต้นทางของทางเดินอาหารนะใช้รับประทานอาหารใช้พูดคุยอย่างเงี้ยนะ ปากนะในปากของเราก็ยังจะมีฟันเนาะมีลิ้นอีกนะฟันนะเรียงกันเป็นซี่ๆเลยนะเรียนเห็นไหมซี่สีขาวนะคะฟันของเราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอวัยวะที่แข็งที่สุดนะ นะช่วยในการบดเคี้ยวอาหารเนาะลิ้นนะลิ้นก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อหนาสีแดงอมชมพูนะคะช่วยในการรับรสชาตินะช่วยในการคลุกเคล้าอาหารเนาะและแถมยังช่วยในการไง อะไรอีกคะช่วยในการออกเสียงนะคะช่วยในการออกเสียงให้ชัดเจนได้มากขึ้นเนาะ ต่อไปคอนะคะคอนะคอมีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะนักเรียนลองจับดูได้เนาะคอจะอยู่ระหว่างลำตัวและศีรษะนะคะช่วยค้ำชูศีรษะอยู่นะคะช่วยในการเคลื่อนไหวของศีรษะเช่นเราจะหันซ้ายหันขวาอย่างเงี้ยค่ะต้องพึ่งคอเนาะถ้าคนเราไม่มีคอเป็นไงคะนักเรียนเราจะหันซ้ายทีก็ต้องหันไปทั้งตัวอย่างเงี้ยนะ อ่ะ ต่อไป ผิวหนังนะคะผิวหนังมีลักษณะเป็นแผ่นเนาะห่อหุ้มร่างทั่วร่างกายเลยนะคะมีหน้าที่ปกป้องเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะผิวหนัง ต่อไปแขนนะคะเป็นอวัยวะที่ยื่นออกมานะข้างลำตัวนะคะมีสองข้างนะสามารถขยับได้ค่ะนะคะทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะ มือและนิ้วมือนะคะเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากปลายแขนสองข้างนะคะมือเนี่ยจะช่วยหยิบจับอาหารเนาะหยิบจับอะไรเข้าปากได้นะหรือหยิบจับสิ่งของก็ได้เนาะ ในมือแต่ละข้างนะก็จะบอกไปด้วยนิ้วห้านิ้วนะคะนิ้วก็จะช่วยในการหยิบจับสิ่งของได้มั่นคงมากขึ้นเนาะบริเวณปลายนิ้วก็จะมีเล็บนะคะเล็บช่วยในการปกป้องไม่ให้ปลายนิ้วของเราอะได้รับอันตรายนะคะ ต่อไปขานะเป็นอวัยวะที่ยื่นออกมาจากลำตัวนะส่วนล่างนะคะมีสองข้างนะสามารถขยับได้ช่วยในการเคลื่อนที่และก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เท้าและนิ้วเท้านะคะเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากปลายขาสองข้างนะคะเท้าช่วยเป็นฐานในการเดินหรือยืนนะคะ ในเท้าแต่ละข้างก็จะมีนิ้วนะคะห้านิ้วช่วยในการเป็นไงคะ ยืนให้มั่นคงมากขึ้นนะคะ บริเวณปลายนิ้วก็จะมีเล็บนะคะช่วยป้องกันไม่ให้ นิ้วเท้าของเรานะได้รับอันตรายนั่นเองเนาะ เห็นไหมคะอวัยวะต่างๆของร่างกายของเราได้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลยนะคะไม่งั้นเราจะใช้ชีวิตกัน ลำบากเนาะ ในชั่วโมงนี้นะคะก็จบกันแค่นี้เนาะส่วนชั่วโมงหน้านะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวิธีดูแลรักษาอวัยวะภายนอกว่าจะเป็นกันยังไงเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะส่วนชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ